Honda Civic นะครับ Dimension นะครับ ดอกกุญแจหายหมดนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเป็นการสร้างดอกกุญแจขึ้นใหม่นะครับ ครับ หลังจากสร้างดอกกุญแจนะครับ ไขประตูไขสวิตช์สตาร์ทเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ รถรุ่นนี้นะครับเป็นกุญแจระบบ immobilizer นะครับ กุญแจในมือผมดอกนี้ยังไม่ได้ลงทะเบียนระบบ Immo นะครับ เดี๋ยวผมจะทดสอบให้ลูกค้าดูก่อนนะครับ เสียบกุญแจบิด on นะครับ สังเกตนะครับ ไฟรูปดอกกุญแจสีเขียวนะครับ จะกระพริบบนหน้าปัดเรือนไมล์นะครับ ถ้ากระพริบแบบนี้สตาร์ทไม่ติดนะครับ อ่า ไม่ติดนะครับ เดี๋ยวผมจะใช้เครื่องโปรแกรมนะครับ ลงทะเบียนระบบ immobilizer นะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวมาทดสอบสตาร์ทนะครับ ทดสอบสตาร์ทนะครับ หลังจากใช้เครื่องโปรแกรมนะครับ ลงทะเบียนระบบ immobilizer เรียบร้อยแล้วนะครับ สังเกตบนหน้าจอนะครับ number key หนึ่งนะครับ ปัจจุบันกุญแจในระบบมีหนึ่งดอกนะครับ ก็คือกุญแจที่อยู่ในมือผมดอกนี้นะครับ ส่วนกุญแจที่หายไปนะครับ จะนำกลับมาสตาร์ทรถไม่ได้นะครับ ผมทำการรีเซ็ตให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะครับ สบายใจได้นะครับ ทดสอบสตาร์ทนะครับ เสียบกุญแจบิด on นะครับ ไฟลูกกุญแจสีเขียวที่เคยกระพริบก็ดับลงทันทีนะครับ สตาร์ทครับ ติดเรียบร้อยนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ ใช้รถ Honda Civic Dimension นะครับ หรือรุ่นอื่นๆนะครับทำกุญแจรถหายนะครับ มีบริการทำถึงที่ถึงบ้านนะครับ ศูนย์ แปด สอง หก หนึ่ง หก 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 ห้า ห้า ช่างกุญแจไทยยินดีให้บริการนะครับ